เอาเลยครับ สวัสดีนะครับ ชาว Call of Duty ทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นปืน sniper นะครับผมเป็น อ่า เขาเรียกว่า Rytec นะครับ แต่ว่าผมจะเรียกว่า Barrett แล้วกันนะครับ มันเรียกง่ายดี เพราะว่ามันอยู่เหมือน Barrett นะครับ มันก็น่าจะเป็น Barrett นั่นแหละ แต่ก็ด้วยความที่ว่าลิขสิทธิ์นะครับ ก็ของแต่งผมนะครับ มีประมาณนี้นะครับ มีลำกล้องปืนนะครับ เป็น ไอ เอ็ม พี Rice Barrel นะครับผม พันท้ายเป็น โอ ดับเบิลยู ซี นะครับผม อัน อันเนี้ยผมอ่านไม่ออก <laughs> แล้วก็เป็น อ่า reload กระสุนไวนะครับ เพราะว่าปืนนี้เป็นการ reload กระสุนช้ามากนะครับ ผมจะไม่ใช้กระสุนระเบิดหรือกระสุนไฟนะครับผม แล้วก็เลเซอร์เป็น โอ ดับเบิลยู ซี Laser Tactical นะครับผม ต่อไปนะครับเป็น grip นะครับ เป็น อ่า อ่านไม่ออกว่า Grip Trap อะไรสักอย่างนะฮะ ก็เราไปเล่นกันดีกว่านะครับผมว่าวันนี้ผมจะยิงได้กี่ตัวนะครับ ลองไปนับกันดูนะ ไป ลุยเลย ดูเหมือนว่าจะน่าจะยิงได้น้อย <laughs> เพราะว่าผมเป็นคนที่เล่น sniper ไม่เก่ง แต่ก็ ลอง ลองโชว์ดูนะครับ ว่าแบบ คนที่เล่น snipe ไม่เก่งเนี่ย ก็ยิงได้เหมือนกันนะครับ โอ้โห โดนปืนกลสาดรัวๆ โอ้โห เฮ้ย มันเข้าหลังตลอดเลยว่ะ เฮ้ย โอ้ ด่านแบบนี้แบบสไนแบบสู้ไม่ได้เลยนะ เอ้า ผมไม่เห็นตัวมันเลย อ๋อ อยู่ข้างบน ด่านแบบนี้คือสไนเสียเปรียบมาก ผมยิงไม่โดน
Enemy contact. Targets in sight. Tango down. Enemy contact. Targets in sight.
อุ้ย ไม่ตายว่ะ เอ้า เฮ้ย เพื่อนทำอะไรกันน่ะ
Contact with enemy.
ผมก็นึกว่าเพื่อนดักซ้ายให้ ไอ้ตัวนี้มันฆ่าผมหลายรอบแล้ว
Contact with enemy.
โอ้โห โอ้โห
Enemy
มันติดหมอกพิษอ่ะ โอ้โห มันติดหมอกพิษอ่ะ หมอกพิษเปล่าวะ น่าจะหมอกพิษนะ เรียกไม่ถูกเหมือนกัน ก็มาดี มีตัวอยู่ข้างบนปะ
Targets in sight.
อืม ก็มาดี
Changing mag.
ยิงไม่โดน
Enemy contact. Targets in sight.
ขึ้นมานี่แน่ อุ้ย ไอ้เหี้ยไม่ตาย โอ้โห ไม่ตายว่ะ น่าจะโดนขานะเมื่อกี้
Targets in sight.
เมื่อกี้น่าจะโดนขามัน ไปครับ ไปต่อ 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 หรือพอแค่นี้ ไปต่อหรือพอแค่นี้ อ๋อ นั่ง เฉย
Enemy in sight.
ไป มาดิ ไปไหนกันหมดอ่ะ
In sight.
สวย ตัวสุดท้ายปิดฉาก เป็นไงล่ะครับน้องๆ อ่า ผมไม่ได้ เอ็ม วี พี อ่ะ ก็จบสกอร์ไปที่ อันดับสาม นึกว่าจะได้สักอันดับสองอะไรอย่างงี้ โอ้ ผมยิงไปสิบตัวเองนะครับ ต่อไปก็ อ่ะ เอาอีกสักเกมนะครับ จะได้แบบ จะได้รู้ว่า Barrett นี่มันดีจริงนะครับผม ผมแต่งเป็นแบบ อ่า เน้นซูมเร็วนะครับ แล้วก็ อ่า ปืนมันแรงอยู่แล้วนะครับ สำหรับ ดี แอล คิว สามสาม เป็นปืนที่น่าเล่นเหมือนกันนะครับ แต่ว่ามันจะเร็วกว่า Barrett นะฮะ ในการ เปลี่ยนลูกกระสุน ในการสไลด์ยิงแบบ movement มันจะดีกว่านะครับผม สามสิบวิหาใครไม่เจอ หาไม่เจอเธอไม่มี โอ้โห แล้วมันให้ด่านแต่ละด่านมา กูจะเป็นลม โอ้โห จะยิงกันตายไหมเนี่ย ชาติเนี้ย
Targets in sight.
เอ็ม สิบสาม โอ้ ต้องเล่นอยู่กับที่ว่ะ ต้องเล่นอยู่หลังกล่องแล้วแหละ
Enemy contact.
ไม่มีแน่นอน
Target down.
มาชัวร์ มาชัวร์
Targets in sight.
มาชัวร์มาชัวร์
It's too close. Fight harder.
Enemy contact.
เฮ้ย
We lost the lead.
Enemy. Enemy contact! Target down.
โอ้โหไม่โดน
Targets in sight. Changing mag. Targets in
ซูมรอ
Enemy U A V spotted.
โอ้โห เอ๊ะโดนมุกเม้นมายิงว่ะ
Contact with enemy. Contact with enemy.
โอ้ไม่ทันไม่ทัน น่าจะแพ้นะตานี้ เพราะว่าเพื่อนเราขี้กากมาก
Contact with enemy. Targets in sight.
เออไม่ทันว่ะแม่งผมแม่งยังกากเลย
Targets in sight.
ตรงนี้น่าจะมีตัวหนึ่ง
Targets in sight. Enemy contact. Contact with enemy.
เฮ้ยเพิ่งรู้เนี่ยว่าทางนั้นขึ้นได้
Enemy contact.
Get up, team.
Targets in sight.
Be advised, hostile sentry gun spotted. Be careful. Enemy swarm activated.
Enemy contact. Contact.
Enemy airstrike incoming.
เอ้า
Be careful.
มันน่าจะแบบเอาชนะเลยอะ
Destroy enemy's hunter killer.
โอ้โห ไอ้เหี้ยแพ้ชิบหายวายป่วง <laughs> ครับก็ประมาณนี้เลยครับผมสำหรับอ่า Barrett นะครับที่ผมมีนะ ผมไม่มี skin อะไรเลยนะครับ Barrett เนี่ยก็จบสกอร์ไปอย่างโง่ๆนะฮะตานี้ ก็ไว้เจอใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับทุกท่าน ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ บ๊ายบาย